เอ่อซ้อมฟุตบอลก็คือคนนี้แหละค่ะ เอออเล็กธีรเดชนะคะเด่นคุณ มาสุเคนภูภูมิกระทิง บอมธนิน โอ้โห แต่ละคน
มาครั้งแรกกันทั้งนั้นเลย
แน่นอนค่ะ ต้องมาฟิตซ้อมร่างกายกันก่อนนะคะ แล้วก็ทั้งสองสียังบอกขำๆด้วยว่าเอ่อ
ตัวทีเด็ดของทีม
ตัวเก สีชมพูก็คือพอไทยออกนะ <laughs> เด่นคุณ
นี่คนนี้เอาเดาะบอลเก่งนะเด่นคุณ
ส่วนสีเขียวนะคะ คือใครคะ
อเล็กธีรเดชค่ะอ่ะ
อ่าเดาได้เนาะ
ครั้งแรกของเขาเป็นไงกันบ้างเราไปฟังกันดูค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเอากี่ลูก
แปด
เฮ้ย
ผมไม่ต้องมาก็ชนะแล้ว กลับบ้านเหนื่อยกลับบ้านเหนื่อย
ทำไม
ซ้อมมาแต่ตีห้าแล้ว
คือซ้อมเหนื่อยนะ ยังไม่ทันลงสนามเลยนะคะ ส่วนหนุ่มโป๊ปสีเขียวค่ะ แล้วก็หนุ่มเคนภูภูมิก็เป็นตัวแทนกัปตันทีมทั้งสองสี ฝากบอกถึงเพื่อนๆทุกคนด้วย แต่ว่าจะฝากบอกอะไรเอาฟังกันนะคะ
เด่นคุณมาวันแรกครับแล้วก็ แล้วก็สุดท้ายแล้ว
ก็อย่างที่เห็นแล้วครับผมผมมาเมื่อไหร่ชนะทุกครั้งครับ
เพิ่งมาครั้งแรกวันนี้
ใช่มาครั้งแรกชนะเลยลูกผู้ชายไม่พูดมากความลูกผู้ชายไม่พูดมากความครับ
ครั้งแรกครับผม
ไม่ต้องมาก็ได้
ใช่ เพราะว่าสีเขียวเป็นผู้จัดการทีมคือพี่อาร์มครับผมแล้วผมเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการมาครับผมบอกให้ทุกคนรู้ว่าผมตั้งแต่เข้าวงการมาเตะฟุต
ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้พี่
เตะฟุตบอลมาผมอยากเล่าผมอยากเล่าผมไม่เคยชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อ้าว
และผมอยู่ทีมพี่อาร์มทุกครั้ง แล้วก็ไม่เคยชนะเลยสักครั้งก็ไม่รู้ว่าผมหรือพี่อาร์มที่เป็นแบบตัวซวยแต่หน้าผมแหละหน้าผมแหละ
ก็ฝากว่า ไม่อยากฝากคนมาดูแล้วนะครับอยากฝากให้ดารามาซ้อมกันกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ถ้าดาราไม่ซ้อมเนี่ยไม่คนดูก็จะไม่มาดูนะครับผม
พวกไม่พวกไม่ซ้อมนี่แย่
โอ้โห
โอ
ฟังฝีปากพี่โป๊ปแล้วใครบ้างที่ยังไม่มาซ้อมต้องไปซ้อม
้
รีบไปซ้อม
กันแล้ว
เด็ดจริงๆ
เลย
ใช่ค่ะ ส่วนทางด้านของการวอร์มเนี่ยนะคะ เห็นบอกว่ามีหลายคนเนี่ยแอบอู้ด้วยนะ อู้แบบเนียนๆ โดยที่คนที่กำลังวอร์มอยู่ไม่รู้ตัวเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดู
แต่เราจับภาพไปได้ใช่ไหมคะ
มีมีใครคะนี่อ่ะ
นี่แง่เลยอ่ะ
เด่นอีกแล้วนะคะ เด่นอู้เหรอคะ
เอามา ทำไมอ่ะ
เช็คหญ้าเช็คลม
เช็คยาเช็คลม
ครับผม
อันนี้คืออะไร
วัดทิศทางลมครับ
อ๋อ ไม่จำเป็นต้องวอร์มไหม
เสียแรงเปล่าเสียแรงเปล่าเสียเสียเสียแรงเปล่า
เด่นคุณเขาไม่ใช่ตีกอล์ฟมันต้องวัดทางลม
โอ้ เออ เออค่ะส่วนโค้ชเองก็ได้มีการแบ่งเป็นสองทีมนะคะเล่นเกมเพื่อวอร์มกันต่อในเกมแรกค่ะถ้า ทีมต้องโดนทำโทษเพราะว่าเด่นคุณนั่งแถวไม่ตรงส่วนเกมที่สองทีมสีเขียว แพ้โค้ชก็เลยให้ทีมสีชมพูทำโทษได้
เออ
นี่กติกา ในตอนซ้อมกัน
ในการซ้อมช่างสรรหามาเล่นกันจริงๆค่ะ
ค่ะ
เองสั่งเลยเป็นหน้าที่ของคุณคุณสั่งได้เลย หนึ่ง ยังยังไม่สองอย่าเพิ่งขึ้น ขาขาขาเขาลงครับขาตกสอง สาม สิบแรกเลยนะ เสียเวลา เอ็ด ไม่พร้อมแล้ว สิบหก ยี่สิบ
ค่ะดูเหมือนว่าจะเป็น
เด่นคุณไม่สงสารพี่โป๊ปเลยอ่ะ
จะเป็นจิตวิทยาของโค้ชไหมเพื่อให้เหล่านักเตะของเราเนี่ยมีความแข็งแรงกันเนาะ
แล้วก็ต้องอดทนต่อการถูกกระทำย่ำยีโดยเด่นคุณด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาวอร์มเนี่ยก็ไม่ได้วอร์มใช่ไหมคะเพราะเนี่ยต้องมีคิดเกมเล่นทำโทษกันนะคะ
แล้วก็ตามคาดค่ะเด่นคุณหมดแรงก่อนใครนะคะเพราะว่าไม่ได้วอร์มนั่นเอง
ค่ะ เออ ค่ะ
จับกล้องจับภาพทีไรก็จะเห็นเขาเดินหนีกลับก่อนเพื่อนค่ะ
และอีกหนึ่งคนนะคะที่ไม่เคยเตะฟุตบอลเลยนะคะ หนุ่มกระทิงค่ะ
อ๋อปกติเขาเล่นบาสคนนี้
อ่าก็เห็นนักข่าวบอกว่าดูก็รู้สึกเก๊ๆกังๆเล็กน้อยนะแต่ก็มาซ้อมนะ
เออ อ๋อผลค่ะพี่โป๊ปยิงไปอีกแล้วนะคะทั้งสองประตูค่ะทีมสีเขียวก็ชนะไปในการซ้อม
อ้าวเขียวชนะอีกแล้ว
งั้นแสดงว่าพี่โป๊ปนี่ เขาเรียกอะไรนะ
ตัวจริงทั้งสนามซ้อมทั้งสนามจริง
ฟอร์มฟอร์มมาใช่ไหม
เออ
เรียกฟอร์มมาใช่ไหมคะพี่โป๊ปอืม
เออ
<laughs>